รางวัลชีวิตของคนวันพุธนะ อยู่ที่ความเฉลียวฉลาดที่จะมอบให้กับตนเอง เอาตัวเองพ้นจากวิกฤตได้เสมอนะ คนพุธนี่ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท สมองเนี่ย อยู่ในระดับที่ดีมาก เวลาที่คนวันพุธเจอกับ วิกฤตเช่น เรื่องหนี้สิน เรื่องความผิดพลาดเรื่องเงินเงินทองทอง บอกไปล่วงหน้านะคนวันพุธนะ ไม่ต้องแปลกใจ มันจะมีเรื่อง ลองผิดลองถูกเรื่องเงินเงินทองทองเพราะเราเกิดมา เพื่อร่ำรวยเพื่อสำเร็จก่อนที่จะไปถึงความร่ำรวยความสำเร็จได้มันอาจจะต้อง ลองทำแบบนี้ดูเอ๊ะ แบบนี้มันได้แบบนี้ไม่ได้เออแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดมันจะต้องเจออย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วไงต่อ มาเลยกลายเป็นว่าคนวันพุธเนี่ย อาจจะต้อง เหมือนกับเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก บางครั้งนะ ให้เรารู้ว่า มันอาจจะไม่ใช่ความ ล้มเหลว ที่เราต้อง เริ่มต้นบ่อยๆ แต่มันเป็นการทดลองนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สิบครั้งที่ร้อย เราอาจจะไปสำเร็จในครั้งที่พันก็ได้นะ เนี่ยคนวันพุธเนี่ย เนื่องจากลองมากกว่าคนอื่น สุดท้ายมันก็จะรวยกว่าคนอื่น จำไว้เลย แล้วหลายต่อหลายครั้งคนวันพุธนะ จะด้วยความจำเป็นหรือด้วย เหตุปัจจัยต่างๆสภาพแวดล้อมมันพาไป อาจจะต้องทำอะไรแบบ ฝืนตัวเองเหนื่อยมากกว่าคนอื่น ในขณะที่คนอื่นพักผ่อนคนพุธนี่ก็ต้อง คิดไม่หยุดเลยนะ ลุกขึ้นมาทำเลยดึกดื่นนอนไม่ค่อยหลับ เออ แล้วก็ลังเลใจไปมา ไอ้ความลังเลเนี่ยโอ้โหมันทำให้เราบางทีคิดทั้งคืนกว่าจะ เอ่ยปากออกมาในตอนเช้า อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่คนพุธจะเป็น แล้วก็ทะเลาะกับตัวเองคนพุธนี่นะ โดยลักษณะแล้วว่าเป็นคนเพื่อนน้อย เพราะว่า คบกับคนในหมู่มากดี แต่ มีความสัมพันธ์ในระดับส่วนบุคคลเนี่ยไม่ค่อยถนัด เวลาจะคบกับคนส่วนบุคคลบางทีขัดขัดเขินเขินไม่เหมือนกับโอ้ขึ้นไปพูด บนเวทีนี้สบายๆนั้นเวลาทำอะไรก็ปรึกษาตัวเอง เถียงกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองอันนี้เป็นเรื่อง ที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆแต่สุดท้ายปลายทางด้วยความที่เป็นอัจฉริยะของคนพุธเนี่ย อาจารย์อาจจะพูดได้ว่า คนพุธนี่แทบจะเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดพูดมากที่สุดในบรรดาเจ็ดวันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจการค้าแล้วได้มีโอกาสได้ สวมใส่วัตถุมงคล ที่อาจารย์ปลุกเสกขึ้นมาเพื่อเรียกทรัพย์โดยตรงเช่นกำไลสมบัติจักรพรรดิเงินทองคู่นี้ ทั้งคู่สองวงเนี่ย จะเป็นกำไรเงินทองที่อาจารย์ให้บูชาคู่กันนะเวลาคนวันพุธใช้แล้วเนี่ยไม่ทำให้หัวคิด สติปัญญา การที่เราทำไปลงไปแล้วเนี่ยมันสำเร็จ มันคิดได้เฉียบแขบเฉียบคมแล้วก็ที่สำคัญคือ พอทำไปแล้วมันได้ผลตอบรับที่ดี เงินทองก็ไหลมาเทมาสิ ลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เตรียมตัวอุดหนุนเลย เวลาที่เราเนี่ยนะ สำเร็จแบบใช้กำไรสมบัติจักรพรรดิแล้วเนี่ย เวลาความสำเร็จมันมามันมาแบบพอจุดไฟติดแล้วมันลามอ่ะมันดังเลย วาสนาเรื่องของชื่อเสียงดีนะ วาสนาเรื่องของการค้าขายซึ่งพอชื่อเสียงไปยอดขายมาเห็นไหมมันจะมาเป็นลำดับแล้วสุดท้ายปลายทางเราจะเป็นคนที่สำเร็จในเรื่องของ การมีเงินเก็บที่เพิ่มพูนมากขึ้น ไม่ต้องเอาไปแบบลงทุนทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็ร่ำรวยขึ้นมาได้นี่คือรางวัลชีวิตที่คนวันพุธเนี่ย จะให้กับตัวเองตั้งแต่ที่มีวิกฤต รู้จักอดทน รู้จักทำอะไรที่ อาจจะฝืนตัวเอง คือเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานยอมเหนื่อยในล่วงหน้าเพื่อจะสบายในบั้นปลายเนี่ยจะมีพัฒนาการตรงนี้ขึ้นมาซึ่งวันอื่นอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่วันพุธทำได้ดี การสวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดินะ มีผลสามประการคือหนึ่ง ทำให้เราหาเงินคล่องหาเงินเก่งสองอุดรอยรั่วทางด้านการเงินไม่ให้รั่วไหลไป ไอ้ที่ว่ารอยรั่วภาคจำเป็นภาคอะไรอะเราก็ไม่ได้เสียเยอะแล้วสุดท้ายอะจะทำให้ได้เงินเข้ามาเป็นก้อนเอาไปปลดหนี้ปลดสิน เอาไปต่อยอดไปตั้งตัวได้ให้ร่ำรวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสมกับที่เป็นคุณสมบัติที่คนวันพุธจะให้รางวัลชีวิตตัวเองนั่นคือความสำเร็จความร่ำรวยสวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิเอาไว้นะคนวันพุธ